ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ภูมโนรมนะครับอยู่ที่จังหวัด มุกดาหารนะครับ วันนี้ผมมาเป็นเวลา อ่า น่าจะเที่ยงกว่าๆนะครับ มาดูพญานาคนะครับ สวัสดีครับวีรศักดิ์
สวัสดีครับ
อ่าฝากช่องน้องด้วยนะครับช่องอ่าใช้ในแต้พีพีซีล็อกพีดอมนะ
ฟรีดอมครับ
ครับตอนขึ้นมาก็จะมีเอ่อรถ รับส่งขึ้นมานะครับ ส่วนค่าที่ ใช้บริการนะครับก็แล้วแต่เราจะ ศรัทธานะครับ ห่างจาก จังหวัดตัวจังหวัดมุกดาหารไม่น่าจะไกลนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมนี่นะฮะ บรรยากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับ ลมนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าผมก็จะเป็น พญานาคนะครับสวยนะครับ ไปดูกันนะครับ โดยพื้นทางลง จะเป็นหินนะครับต้องระวังหน่อยนะครับ รองเท้า ถ้าเป็นรองเท้าแตะนะครับจะลื่นนะครับ นี่จะเป็น พญานาคเห็นไกลๆแล้วนะครับ สูงนะครับ แล้วก็โดยรอบก็จะเป็น ผ้าแดงผูก บริเวณต้นไม้นะครับ นี่ครับเห็นไกลๆแล้วครับสำหรับ พญานาคนะครับ ครับเราจะให้เห็นแบบเต็มๆเลยนะครับนะฮะ สวยนะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นพระนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีมุมหนึ่งที่เป็นจุดไคลแม็กซ์นะครับที่สามารถมองเห็นองค์พระ ใต้ฐานพญานาคได้นะครับ อ่านี่จะเป็นมุมนี้นะครับ แต่ผมเข้าไปไม่ถึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามเข้าไปนะครับ หามุมกันนะครับ นี่นะฮะ ครับถ้าเรามองมุมนี้ก็จะเห็น แม่น้ำโขงนะครับนี่นะครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับ น่าจะเป็นสวรรณเขตนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ฝั่งลาวนะครับจะมีแม่น้ำโขง ขั้นกลางระหว่างประเทศนะครับ นี่นะฮะ คนก็เยอะนะครับช่วงนี้ ผมมาเป็นวันอาทิตย์นะครับ จะเดินหาภรรยาก่อนนะครับมาด้วยกันไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ อ่าเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไง เจอแล้วครับ ครับก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากเป็นเท่านี้ครับยังไงขอบคุณสำหรับการชมและการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ